มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บอกลาคนละครึ่งพบกับคนละเสี้ยวค่ะ เตรียมบอกลาคนละครึ่งนะคะ และพบกับคนละเสี้ยว เมื่อไม่นานมานี้แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ เผยว่าโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ หากจะยกเลิกมาตรการไปเลยอาจจะเป็นเรื่องยาก ขณะนี้กระทรวงการคลังศึกษาแนวทางที่จะปรับเปลี่ยนมาตรการ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน และช่วยให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการปรับสูตรจากคนละครึ่ง เป็นรัฐบาลสนับสนุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประชาชนจะควักจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการช่วยภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟสห้ามีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลอาจจะแจกเงินให้ประชาชน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนนะคะ เท่ากับคนละครึ่งเฟสสี่ แต่ว่าจะให้ประชาชนดึงเงินออกมาจับจ่ายมากยิ่งขึ้น จากเดิมคนละครึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับมีเงินในกระเป๋า สองพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าสูตรใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บวก สามพันหกร้อย บาท ก็จะทำให้มีเงินเข้ามาในระบบเพิ่มเท่าตัวนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้การพิจารณาแนวทางเยียวยาประชาชนรอบใหม่ จากที่กระทรวงการคลังศึกษา และมีแนวทางตั้งแต่รัฐบาลอุดหนุน สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้วงเงินต่างๆ แต่ว่าจะเลือกแนวทางใดก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางการเมืองแล้วก็นายกรัฐมนตรี เพราะว่าอีกด้านรัฐบาลเองก็คาดหวัง ว่าการปลดล็อกเปิดประเทศยกเลิก Test and Go นั้นจะทำให้เครื่องยนต์ด้านการท่องเที่ยว จะมาช่วยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเพจ Facebook ชื่อเราชนะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเตรียมบอกลาคนละครึ่ง พบกับคนละเสี้ยว รัฐช่วยจ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทีมงานจะรีบมารายงานแล้วก็อัปเดตให้ฟังทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ